สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานพรรคอนาคตใหม่จังหวัดอุดรธานีเหตุผลที่ผมอยากจะ เล่าให้ทุกท่านฟังวันนี้ก็คือสำนักงานพรรคอนาคตใหม่จังหวัดอุดรธานีเป็นสำนักงานพรรคอนาคตใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่างที่ผมเรียนหลายครั้งแล้วนะครับพรรคอนาคตใหม่มีสำนักงานพรรคอยู่ทุกจังหวัดแต่ที่นี่พิเศษพิเศษยังไงเพราะว่าที่นี่ใหญ่ที่สุดเป็นตึกของศาลปกครองเก่า ด้านขวาของผมคือคุณเอนะครับหัวหน้าทีมทำงานจังหวัดอุดรธานีของเราเชิญครับ
ขอบคุณครับตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานจังหวัดอุดรธานีเราเราพร้อมที่จะต้อนรับสมาชิกทุกคนในพื้นที่อุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมดูสำนักงานของเราครับผมเราเราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณเกษมและคุณคุณคุณชรินให้พรรคอนาคตใหม่จังหวัดอุดรเนี่ยได้ใช้พื้นที่ตรงนี้โดยไม่เสียเงินเลย
โดยไม่เสียเงินเลยนะครับด้านซ้ายของผมนะครับคุณเกษมนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของที่อนุญาตให้เราใช้ที่นี้
คือเห็น
ทำไมถึงอยากจะ
เห็นพรรคเนี่ยมีอุดมการณ์ที่ดีนะครับ
สนับสนุนเรา
แล้วก็ ชื่ออนาคตใหม่ก็บอกอยู่แล้วว่าในอนาคตประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มีอนาคตใหม่ที่ดีนะครับผมก็เห็นว่าควรสนับสนุนก็เลยยินดีที่จะต้อนรับแล้วก็ให้ใช้เป็นทาง
พวกเราครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับขอเสียงปรบมือให้คุณเกษมขอบคุณมากนะครับ และนั่นก็คือผู้สมัครแปดเขตของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันว่าสำนักงานพรรคอนาคตใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยข้างในเป็นยังไงกันบ้างเชิญครับ ครับ ครับตรงไหนเป็นยังไงบ้างครับคุณเอ
เอ่อก็คือโถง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 ข้างหน้าตรงนี้เรา
อันนี้เป็นห้องประชุม
เป็นห้องประชุมครับผมสำหรับ สามสิบหรือสี่สิบ คนได้เลยตรงนี้
โอเคแล้วด้านนี้ก็เป็น
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งธุรการด้านเอกสารรับสมัครสมาชิกแล้วก็
นี่เป็น
ขายของที่ระลึกต่างๆ
อ่าขายของที่ระลึกด้วยนะครับ นะครับเอ่อเราใช้แค่นี้
ใช่ครับผม
จริงๆมีใหญ่กว่านี้
ใหญ่มากครับ
แต่เราก็หวังว่าในอนาคตนะครับ เครือข่าย พรรคอนาคตใหม่จังหวัดอุดรธานีจะใหญ่และเติบโตขึ้นและได้ใช้เต็มพื้นที่เลย
ครับผม
นะถือโอกาสนี้นะครับพวกเราขอเสียงปรบมือให้คุณเกษม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำให้คนไม่ว่ารวยหรือจนเริ่มต้นชีวิตที่เท่ากัน พรรคอนาคตใหม่ทำอย่างไร อะไรคือข้อเสนอของเราทุกท่านครับ ผมก็จำเป็นต้องพูดต่อไปถึง นโยบายด้วย ครับ สวัสดีครับนะครับฝากทนายตีฝากพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะครับ นายกนายก นายก ธนาธรนะ ขอบคุณมากนะครับฝากพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กาเลยครับ กาเพื่อฆ่าเผด็จการ
จากนี้ต่อไป เราคงจะได้ยินได้ฟังนะครับ การแถลงนโยบายของพรรคการแถลงวิสัยทัศน์ของพรรคขอบคุณทุกคนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ The future of our country.